คณะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้มีเกียรติที่รู้ผู้ประกอบการด้านการประชาสัมพันธ์ และการตลาดในอุตสาหกรรมไม้ในจังหวัดสงขลา ด้วยหัวข้อ Creative Digital Marketing of สงขลาความรู้ และสร้างโอกาสทางธุรกิจเพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนอุตสาหกรรมครอบคลุมการจัดประชุม แบบองค์กร การจัดการเดินทางเพื่อเป็นรางวัลแก่และเทศกาลนานาชาติ โดยไม้เล็งเห็นถึงความสำคัญกับไม้ในจังหวัดสงขลา เพื่อเพิ่ม สมรรถนะผู้ประกอบการขา ให้เป็นที่ยอมรับของจุดหมายปลายทางการจัดงานไม้ระดับ ให้แก่ผู้ประกอบการไม้จังหวัดสงขลาในการ พัฒนาของธุรกิจและอุตสาหกรรมไม้ สู่การดึงงานไม้ระดับนานาชาติ ให้สามารถขยายตัว ได้อย่างต่อเนื่อง ได้รับการยอมรับ พัฒนายกระดับ
หวัดสงขลาครับ ช่วงนี้ขออนุญาตท่านยังคงอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งนะ ไลค์ให้หน่อยทุกท่านได้ไหมครับยกมือขึ้นสูงๆนะฮะ
ไม่ให้กลับนะคะอ่านะคะของในที่นี้หมายถึงผลงานนะคะส่วน iPad ต้องลุ้นค่ะเราลุ้นยังไงคะคุณพอล่า
สมาคมระดับ global ที่มุ่งเน้นในด้าน incentive หลาย ๆ ท่านอาจจะได้ทราบไปแล้วว่า incentive คืออะไร เราจะเปิด Open ให้กับทางผู้เข้าอบรมเนี่ยได้แลกเปลี่ยนด้วยนะคะ คือเราจะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญนั่นก็คือแล้วเราจะได้เริ่มมา ice breaking กันอีกทีหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมคะอาจารย์
ขอให้ตั้งใจนะคะแล้วเราจะได้คอนเทนต์ดีๆ
มีรายชื่อตรงนี้ขึ้นได้ไหมคะ
ขึ้นรายชื่อค่ะ
ก็จะรู้ว่าเอ๊ะใครอยู่กับใคร หลังจากนั้นหลังจากที่พวกเราบรรยายเสร็จ